Test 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 โล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0โลทดสอบทดสอบทดสอบเสียงทดสอบเสียงสวัสดีครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับศรัทธา channel 1977 ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับผมรู้สึกว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ คงอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับฝนก็คงจะเทลงมานะครับพี่น้องครับ ครับผมก็วันนี้ก็ได้ของดีนะครับผมแต่ ก่อนจะให้ชมของดีครับก็จะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับพี่น้องครับ เป็นของดี ชิ้นนี้นะครับผมคือผมได้มาจากพี่ชายนะครับ พี่ชายผมได้ ฝันนะครับผมท่านก็เป็นพี่ชายผมเขาแกก็เป็นคน บ้านนอกบ้านนา <laughs> ครับผมชีวิตพวกเราก็เป็นชีวิตชาวไร่ชาวนานะครับการมาอยู่แบบชาวไร่ชาวนา พ่อแม่เลี้ยงมาตั้งแต่ ตีนเท่าฝาหอยนะครับพี่น้องครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับผม มีอยู่คืนหนึ่งนะครับพี่ชายผมแกได้ไปนอนเฝ้านาครับผม ส่วนมากทางอีสานจะนอนอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนา คือนอนเฝ้านาครับผมเฝ้าที่ไร่ที่นา เฝ้าเทือกสวนไร่นานะครับ มีอยู่คืนหนึ่งนะครับแกได้ฝันนะครับผมในนิมิตฝันเห็นเป็น คนแก่นะครับมาบอกให้ไปเอาสมบัติ นะครับอันนี้จริงแกก็ฝันหลายครั้งนะครับ มีครั้งนั้นนะครับผมแกเล่าให้ฟังบอกว่า มีคนแก่มาบอกไปเอาสมบัติ ไปเอาสมบัตินะครับผม ไปเอาของดีว่านี้นะครับไปเอาของดีอยู่ใต้ต้นตะโกนะครับอยู่ใต้ต้นตะโก พอตื่นเช้ามาครับแกก็ได้ ไปดูที่ใต้ต้นตะโก ก็เลยไปเจอนะครับผมไปพบเจอพระสององค์นะครับ เป็นพระขนาดห้อยคอนะครับพี่น้องเป็นพระขนาดห้อยคอแกได้มาสององค์นะครับผม จะเป็นพระแบบไหนนั้นเดี๋ยวมาชมกันนะครับแต่ ออกตัวไปก่อนนะครับเพราะว่าองค์หนึ่งผมได้แลกกับเพื่อนไปนะครับผมยังเสียดายเท่าทุกวันนะครับผมได้ แลกกับเพื่อนไปแล้วผมยังเหลืออีกองค์เดียวนะครับเหลือแค่องค์เดียวนะครับพี่น้องครับ มาชมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นพระชินราชนะครับพี่น้องครับเป็นพระชินราชนะครับเป็นพระที่พี่ชายผมนะครับผมแกได้ ได้ฝันนะครับว่ามีคนแก่ได้บอกไปเอาสมบัติ ไปเอาของดีนะครับผมอยู่ใต้ต้นตะโกใต้ต้นตะโกก็คือต้นตะโกอยู่ที่นาผมนั่นแหละครับ อยู่ที่เถียงนาว่าง่ายๆนะครับผมอยู่ที่เถียงนานะครับ ต้นตะโกก็ห่างจากเถียงนาไปก็ประมาณสัก ไม่ถึง50เมตรนะครับประมาณ30เมตร 20-30 เมตรประมาณนี้นะครับ มีคนแก่บอกให้ไปเอานะครับผมพอพี่ชายผมเดินไปเอานะครับ ก็เห็นพระนี่นะครับพระพุทธชินราชนะครับผมพุทธชินราชองค์นี้นะครับ แล้วอีกองค์ผม ยังเสียดายเท่าทุกวันนะครับผมว่าโอ้เสียดายมากเลย เสียรู้กับเพื่อนนะครับเพราะว่าได้ไปแลกกับเพื่อนไปแล้วได้แลกกับเพื่อนไปแล้วนะครับผมองค์นั้นครับ องค์นั้นก็เป็นพระคล้ายๆชินราชนะครับผม แต่ที่จำได้ก็คือเป็นพระคล้ายๆกับพระวัด วัดสุทัศน์นี่แหละครับวัดสุทัศน์นั่นแหละแต่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ องค์นั้นเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับไม่ได้รมดำเหมือนองค์นี้นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองรมดำ นะครับผมออกทองเหลืองรมดำนะครับผม องค์นั้นเป็นคล้ายๆวัดสุทัศน์ผมได้แลกกับเพื่อนไป คือพี่ชายผมได้มา2องค์นะครับมีองค์นี้กับองค์ที่แลกไปนะครับ ผมยังเสียดายนะครับผม ยังคุยกับพี่ชายว่าเอ๊ะมีใครมาวางไว้ เชื่อไหมครับว่ามันจะมี ปี๊บนะครับ ปี๊บที่ตาม ทุ่งไร่ทุ่งนาที่คนอีสานเขาชอบ เอาปี๊บไปไว้ตาม จอมปลวกหรือว่า ตามต้นไม้ใหญ่ๆ เขาเรียกอะไรล่ะเรียกภาษาอีสานเรียกตาแหกตาแหกนะครับเรียกตาแหกหรือว่าศาลตะปู ศาลปูแหกศาลตาแหก ก็คือศาลเป็นศาลคล้ายๆศาลพระภูมิแหละครับทาง ภาคกลางที่เรียกศาลพระภูมินะครับผม แต่ไม่ใช่ศาลพระภูมิอันนี้อยู่ตามอันนี้เป็นศาลที่อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ศาลที่เราทำไว้เพื่อให้ ข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์นะครับผมไร่นาอุดมสมบูรณ์ข้าวน้ำอุดมสมบูรณ์ นะครับ กราบไหว้บูชาเวลาจะขึ้นเขาก็ ลงนาแล้วก็ เกี่ยวข้าวนี่แหละครับ เกี่ยวข้าวก็จะเลี้ยง ศาลตาแหกนะครับผม เห็นพระสององค์นะครับไปวางไว้บน ปี๊บอย่างนี้ครับนี่สมมุติว่านี่ผ้าแดงเป็นปี๊บนะครับ ก็จะวางสององค์นะครับผม จะวางไว้สององค์นะครับ พี่ชายผมก็เดินไปหยิบมา ก็แปลกนะครับผมพี่ชายบอกว่าโอ้เห็นที่แรก แปลกใจมากไม่นึกว่าความฝันจะเป็นจริงนะครับไม่นึกว่าความฝันจะเป็นจริง ฝันว่าจะมีสมบัติหรือว่ามีของดีอยู่ใต้ต้นตะโกมีคนแก่มาเล่ามาบอกในความฝันว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้อง เดินไปก็เจอจริงครับมาเจอพระ นี่นะครับพระชินราชแล้วก็อีกองค์ที่ผมแลกไปนะครับ อันนี้ผมยัง ว่าจะตามคืนสงสัยจะตามไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแลกกันมาหลายปีแล้ว พระองค์นี้ได้มาหลายปีนะครับผม ตั้งแต่ก่อนโควิดนะครับพี่น้อง ผมเพิ่งเอามาลงให้พี่วินเพื่อนได้ชมกันนะครับ <laughs> ผมเพิ่งนึกได้นะครับว่าเอ๊ะพระองค์นี้ได้มาจากไหน ผมได้มาเกือบ10 ปีแล้วครับจากพี่ชายผมนะครับผม จากพี่ชายผม ทุกวันนี้แกคงจะลืมไปแล้วเพราะว่าได้มา เกือบ10 ปีแล้วครับเป็นพระสององค์ที่ได้ตามความฝันนะครับได้ตามนิมิตฝัน อยู่นาผมนี่แหละครับอยู่ทุ่งนาของพ่อแม่ผมนี่แหละครับอยู่ จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับพี่น้อง ถ้าใครอยาก อาจจะไปชมนะครับว่าต้นตะโกต้นนั้นยังเหลือหรือเปล่า <laughs> ยังมีหรือเปล่าเดี๋ยวนี้ต้นตะโกต้นนั้นได้ ตายครับได้ล้มตายไปแล้วนะครับพี่น้องล้มตายไปแล้ว ก็เหลือแต่ จอมปลวก เหลือแต่จอมปลวก ทางอีสานเรียกโพนนะครับเป็นโพนปลวกหรือว่าจอมปลวกนั่นแหละครับ เดี๋ยวนี้ถ้าใครอยากจะไปชม ถ้าอยู่ใกล้นะครับผมก็เรียนเชิญนะครับอยู่ที่ หนองบัวลำพูนะครับอำเภอโนนสังนะครับเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของศรัทธา channel นะครับพี่น้องครับ ผมเป็นพระองค์นี้ผมคงจะไม่ให้ใครนะครับเพราะว่ากลัวพี่ชายเขาจะเสียใจพี่ชายผมให้ผมมาทั้งสององค์เลยนะครับ แกบอกว่าแกได้มาใต้ต้นตะโกตามนิมิตฝันนั่นแหละครับมีคนแก่มาให้แกก็ให้ผมมอบให้ผมมาสององค์เลย จนผมได้ถามว่าผมไม่แน่ใจผมเลยถามกลับไปว่า ได้มาแบบในนิมิตฝันจริงหรือเปล่าหรือว่าโม้ไปเองหรือว่าโกหก แกไม่โกหกนะครับแกไม่เป็นคน ชอบโกหก แกบอกว่าแกได้มาจริงตามความฝันครับพี่น้องครับผมก็ได้เก็บไว้นะครับองค์นี้เก็บไว้ก็ว่า นึกในใจก็ว่าจะไปเลี่ยมกรอบนะครับ จะไปเลี่ยมกรอบเงิน ห้อยคอนะครับ ก่อนจะไปเลี่ยมกรอบก็มาลงให้พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันนะครับพี่น้องครับ แต่จะเป็นปีไหนสร้างอันนี้ผมไม่ทราบนะครับผมไม่ทราบ ผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ปีไหนสร้างไม่แน่ใจแต่เนื้อ ก็ดูเก่านะครับ ตามที่ดู กระแสโลหะแล้วก็เก่านะครับดูเก่า คราบใครความเก่าก็ น่าจะหลายสิบปีนะครับ ในส่วนตัว นะครับผมพระองค์นี้น่าจะหลายสิบปี เผลอเป็นร้อยปีนะครับ ดูกระคาบกระแสโลหะคราบแคลไซต์นะครับ สนิมทับเกิดทับซ้อนนะครับผมเกิดทับซ้อน เพราะว่าพระไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็แปลกใจนะครับว่าเอ๊ะพระใครไปวางไว้ใต้ต้นตะโกวางไว้บน ปี๊บนะครับผมบนกล่องปี๊บนะครับถังปี๊บนะครับผม นะครับเห็นไหมครับคราบกระแสโลหะ เก่ามากนะครับคราบสนิมคราบใครความเก่า สนิมเกิดเป็นชั้นๆทับกันนะครับผมพระยังไม่เคยล้างนะครับไม่ได้ล้างอะไรนะครับผมได้มาผมก็วางไว้บนหิ้งพระ วางไว้บนหิ้งพระผมไม่ได้ห้อยคอนะครับยังไม่เคยอัดกรอบเลี่ยมกรอบ สักครั้งเลยครับตั้งแต่พี่ชายให้มานะครับ นี่ครับเป็นพุทธศิลป์ของ ยุคนั้นนะครับผม แต่ไม่ทราบปีนะครับว่าสร้างปีไหนนะครับ ดูที่ครับ เป็นปางมารวิชัยนะครับผมลักษณะพุทธศิลป์เป็นปางมารวิชัย พระหัตถ์ขวาทับเข่ามือขวาทับเข่าขวานะครับ ผม เหมือนกับพิมพ์ พระประธานนะครับ พิมพ์ลักษณะคล้ายๆพระประธาน ตามวัดตามวางต่างอยู่ใต้ฐานนี้อุด ไม่ได้อุดกิ่งนะครับผม ไม่ได้อุดกิ่งนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับกระแสคราบโลหะจะเป็นสีคล้ายๆสีลุงนะครับผมตรงปากหลุม นี่ครับตรงช่อ ตรงช่อชนวนนะครับ พระองค์นี้เป็นพระเทหล่อนะครับผม เป็นพระเทหล่อ เทหล่อช่อชนวนแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็นไหมครับตรงจุดนี้เป็นช่อชนวนคล้ายๆกับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนั่นแหละครับ เทหล่อหุ่นเทียนนะครับผม หล่อหุ่นเทียน สวยงามนะครับคราบใครความเก่า บ่งบอกให้เห็นถึงพุทธศิลป์ บ่งบอกให้เห็นความเป็นธรรมชาตินะครับ ว่าพระองค์นี้ ผมสันนิษฐานว่าพระองค์นี้น่าจะอยู่ประมาณ100 ปีนะครับ น่าจะถึง100 ปีได้นะครับ พี่น้อง น่าจะถึง100 ปีได้ ดูด้านหลังครับด้านหลังก็จะเป็น เห็นไหมครับ เป็นคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรล่ะ คล้ายๆกับอะไรนะด้าน เป็นเบ้าลงไปเป็น <laughs> เขาเรียกอะไร เป็น ผม ไม่รู้จะพูดยังไงครับเพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดภาษากลาง ที่สื่อสารไปทางภาษากลางเพราะว่า จะได้เข้าใจง่ายนะครับเพราะว่าทางภาคกลางหรือว่าพี่ๆเพื่อน FC ที่ชมก็หลายภาคหลายจังหวัดนะครับ ถ้าพูดอีสานก็ถนัดแล้วแหละครับแต่กลัวจะฟังไม่รู้เรื่องพูดภาษากลางนี่แหละครับบางคำเขาใช้ ไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับคล้ายๆกับเทเบ้าหล่อเบ้านะครับผม แต่อันนี้พระองค์นี้ผมสันนิษฐานว่าเป็นพระที่เทช่อชนวนนะครับเป็นเทช่อชนวนเห็นไหมครับตรงนี้ จะเป็นช่อขึ้นมาเป็นรอยตัด เป็นรอยตัดนะครับผม เป็นรอยตัดแล้วก็จะมีรอยตะไบเห็นไหมครับ รอยตะไบ ตะไบก็ไม่ตะไบหยาบนะครับเป็นตะไบละเอียด ยังมีเส้นตะไบนะครับ ที่ว่าพระยังไม่เคยถูกใช้เพราะว่าคราบสนิมนะครับผม คราบน้ำยาลมดำนี่ครับ ยังติดตามร่องตะไบ มันยังปกคลุมตามร่องตะไบยังไม่มีรอยสึกนะครับผมยังไม่มีรอยสึกรอย เนื้อในที่เห็นเหมือนอย่างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรง พระหัตถ์ องค์พระหรือว่ามือขององค์พระนี่ครับตรงข้อมือนี่ท่าน ยังเป็นรอยสัมผัสนะครับรอยสัมผัสนี่คือเนื้อแก่นแท้นะครับเนื้อในแต่มาลมดำนะครับผม มาลมดำอีกที ลมดำอีกทีสภาพลมดำยังเห็นบ่งบอกถึง จมูกเหมือนกันนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม ลมดำยังปกคลุมไปหมดนะครับยังไม่มีรอย ให้เห็นแก่นเนื้อใน ยังไม่มีรอยให้เห็นเนื้อในนะครับแสดงว่าพระยัง สมบูรณ์ 100% นะครับ ยังไม่เคยถูกใช้ แต่จะเป็นพระใครมาทิ้งไว้หรือว่าเทวดาองค์ไหนเอามา วางไว้ตรงนั้นก็อันนี้ <laughs> ก็น่าคิดนะครับว่าเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผม พี่ชายผมก็แกไม่เป็นคนชอบโกหกนะครับพี่น้องครับ แล้วนาผมนะครับผมทุ่งนาผม มี ก่อนหน้านั้นก็มีพี่สาวนะครับพี่สาวกับพี่เขยแกมานอนอยู่ตรงนั้นแหละครับตรงที่พี่ชายผมฝันแหละ เคยมานอนแล้วนะครับผมได้มีคนแก่มาบอกให้ไปเอาสมบัติ แต่ให้ขุดลงไปใต้ต้นตะโกนะครับ พี่สาวก็โอ้พี่สาวมาเล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พี่สาวก็บอกว่า ค่อยบอกกล้าขุดแล้ว กลัวนะครับกลัว มีตัวตายตัวแทนนะครับผมกลัวมีตัวตายตัวแทนนะครับ เรื่องนี้ผมก็เคยไปเล่าให้ ครูบาอาจารย์ฟังครูบาอาจารย์ก็บอกว่า ลองขุดดูสิ เผลอๆจะมีตัวตายตัวแทนนะอย่าไปเพิ่งไปเชื่อภูมิเจ้าที่ เผลอๆก็ จะมีตัวตายตัวแทนก็ไม่มีใครกล้าไปขุดนะครับ เดี๋ยวนี้ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมก็ไม่เคยคิดว่าจะไปขุดนะครับอยู่ใต้ต้นตะโก บอกตรงอยู่ทุ่งนาผมนี่แหละครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับพี่น้องครับแต่ส่วนตัวผมเชื่อนะครับผมเชื่อ <laughs> เพราะว่าผมเชื่อมานานแล้วครับเรื่องแบบนี้ครับใครไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับผมเป็นความเชื่อเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลนะครับ นี่ครับเป็นพุทธศิลป์นะครับผมเป็นพุทธศิลป์ปางมารวิชัยนะครับแต่เป็นสมเด็จเป็น สมเด็จก็ว่าได้นะครับเป็นพุทธชินราชนั่นแหละครับ พุทธชินราช นี่ครับผม พุทธชินราชองค์จริงก็อยู่พิษณุโลกนะครับเคยไปวัดท่านอยู่นะครับผมเคยผ่านไปผ่านมาเรื่อย พุทธชินราช จะเปลี่ยนวัดไหนสร้างอันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนนะครับผม FC ที่ติดตามศรัทธา channel ทราบว่าสร้างวัดไหนปีไหนก็ คอมเมนต์มาให้ความรู้ด้วยนะครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่น้องครับ แต่ ผมดูเนื้อโลหะนะครับผมตามที่สายตาผมดูนะครับผมว่าเก่านะครับ เก่ามากนะครับผมเก่ามากน่าจะถึง100 ปีได้ครับพระองค์นี้ครับ ดูสิครับ ไปอยู่ตามไร่ตามนาได้ยังไงครับ <laughs> ผมยังงงเลย หรือว่าผมก็สันนิษฐานไปอีกหลายอย่างนะครับหรือว่าพวกที่ ชาวบ้านนะครับผมชาวบ้านเขามาหาปลา ตรงที่จุดที่พี่ชาย ผมเจอนะครับก็คือที่นาผมเลยครับที่นาของพ่อกับแม่ผมเลย เขาไปหาปลาตรงจุดนั้นแล้วเขาทำพระหล่นหายเอ๊ะถ้าเป็นพระหล่นหายใครจะเอาพระ แบบนี้ มาใส่ถุงกระเป๋าเสื้อเลยครับ เพราะว่าสององค์ที่ได้มานะครับผมองค์ที่ผมแลกกับ เพื่อนผมไปนั้นไม่มีกรอบนะครับผมไม่มีกรอบห้อยคอนะองค์นี้ก็ไม่มีกรอบห้อยคอนะครับ พี่ชายผมไปเจอวางอย่างนี้ครับวางอยู่บนหลังปี๊บนะครับอยู่ใต้ต้นตะโกวางอย่างนี้ครับ วางทั้งสององค์นี้ครับตั้งอยู่อย่างนี้ครับผมตั้งวางอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่มีกรอบพี่ชายผมก็ยกมือนะครับผมยกมือพนมไหว้ก่อนจะหยิบขึ้นมานะครับ แล้วก็รีบมาให้ผมเลยครับวันหลังมาแกก็มาให้ผมนะครับ ผมบอกว่ามีกรอบไหมไม่มีกรอบครับผมถามพี่ชายบอกว่าไม่มีกรอบเจออย่างนี้นะครับเจอสภาพแบบนี้เลย อีกองค์ก็เป็นเจอสภาพแบบนี้ไม่มีกรอบไม่ได้อัดกรอบนะครับผม ก็แสดงว่า ถ้า ผมสันนิษฐานว่าถ้าพวกที่ ชาวบ้านมาหาปลาตรงจุดนั้นทำไมเขาจะเอาพระ มาหล่นหายได้อย่างนั้นครับ แล้วจะไปวางไว้บนปี๊บได้ยังไงครับ มันก็น่าคิดนะครับผม ถ้าส่วนมากคน ชาวบ้านนะครับผมคนตามชนบทเขาจะห้อยพระเขาไม่ใส่ถุงเสื้อหรอกครับถ้าเขาจะออกไปหาปูหาปลานะครับเขาต้องห้อยคอ ไม่อย่างนั้นก็ใส่กระเป๋านะครับผมแต่ต้องมีส่วนมากจะเจอ มีอัดกรอบนะครับองค์นี้ไม่อัดกรอบนะครับผมที่ได้มาสององค์ไม่อัดกรอบสักองค์ แล้วใครจะเอาพระไปวางนะครับผมไปวางไว้บนหลังปี๊บอย่างนี้ครับไปตั้งไว้อย่างนี้ครับตั้งเรียงกันอย่างนี้ พี่ชายผมเจอครั้งแรกก็บอกว่าตั้งเรียงอย่างนี้เลยนะครับผมทั้งสององค์เลยนะครับ ก็แปลกใจมากเอ๊ะ หรือว่าเทวดา ดลจิตดลใจให้ไปพบเจอให้เจ้าของนานะครับผมก็คือพี่ชายผมได้ไปพบเจอนะครับ สวยงามนะครับผม นี่ก็จะเก็บรักษาไว้อย่างดีครับไม่กล้าอัดกรอบห้อยคอนะครับเพราะว่า เป็นพระที่ มีมูลค่าทางใจนะครับมีคุณค่าทางใจ ผมจะเก็บไว้อย่างดีที่สำคัญคือได้อยู่ที่ ในเขต ทุ่งนาของพ่อกับแม่ผมนะครับได้อยู่ที่ทุ่งนา อยู่ในบริเวณทุ่งนาของพ่อกับแม่ผมนะครับผมก็จะเก็บไว้อย่างดี อาจจะเป็นพระผมตั้งแต่อดีตชาติก็อันนี้ก็ไม่แน่นะครับ อันนี้ผมเคย <coughs> คุยกับแม่บ้านนะครับผมคุยกับภรรยาผมบอกว่า หรือจะเป็นพระเราตั้งแต่อดีตชาติที่ผ่านมา พอตกมาชาตินี้เกิดมาชาตินี้เขาก็ได้ ก็จะมี <laughs> อะไรล่ะ มีคนนำมาให้นะครับผมมีคนนำมาให้คนนำมาให้ก็คือพี่ชายผม หรือว่าพระท่านจะตามหาเรามา ภพชาติที่ผ่านมาเป็นเราเป็นเจ้าของเดิมเป็นเจ้าของเก่าเจ้าของเดิมหรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดพิจารณานะครับพี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ <coughs> มีความบังเอิญนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีความบังเอิญ ความบังเอิญมันมีที่มามันมีที่มาที่ไปของมันนะครับไม่ใช่ว่า จู่ๆก็จะบังเอิญเลยจะโชคดีเลยไม่ใช่ครับมันต้องมีที่มาที่ไป เหมือนกับกรรมแหละครับเราทำกรรมดีก็จะได้กรรมดีตอบแทนจะได้สิ่งดีตอบแทนทำกรรมชั่วก็จะได้สิ่ง ไม่ดีตอบแทนเหมือนกันแหละครับ อันนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับผมหรือจะเป็นพระผม ตั้งแต่อดีตชาตินะครับผมหรือว่าท่านจะตามหาเจ้าของเก่า กลับมาเกิดชาตินี้ท่านก็ได้ตามมาหาชาตินี้ ก็ไม่แน่นะครับพี่น้องครับ แต่ถึงยังไงนะครับผมก็ถือว่าผมโชคดีนะครับผมได้ยังเหลืออีกองค์หนึ่งนะครับ ผมได้มาสององค์ผมจะตาม <coughs> ผมจะพยายามตาม <coughs> ขออภัยนะครับ ผมได้มาสององค์นะครับผมไม่น่าจะเป็นแลกกับ เพื่อนเขาเลย ที่แรกก็ ไม่คิดว่าจะแลกเปลี่ยนกันหรอกครับเอาไปมาก็ มันเกิดกิเลสนะครับอยากได้ของเขา แต่เราดันไปเอาพระที่มีมูลค่าทางจิตใจโดยเฉพาะได้อยู่ทุ่งนาตัวเองนะครับผม ดันไปแลกกับเพื่อนทุกวันนี้ยังคิดนึกเสียดายนะครับนึกเสียดายอยู่ในใจโอ้ไม่น่าจะแลกเลยองค์นั้นก็เนื้อออกคล้ายๆทองคำนะครับ เป็นเนื้อออก ทองลูกบวบหรือว่าทองดอกบวบนั่นแหละครับออกทองเหลืองทองดอกบวบ ผมไปแลกกับเขานะครับผมยังเสียดายเลย ผมเลย เก็บไว้องค์เดียวครับเหลือไว้องค์เดียวองค์นี้ไม่แลกกับใครนะครับ เก็บไว้บนหิ้งพระนะครับไม่ห้อยคอ ที่แรกก็ว่าจะเลี่ยมกรอบเอาไปมาก็ เก็บไว้สวดมนต์ไหว้พระ นะครับผมสวดมนต์ไหว้พระให้ปกปักรักษาคุ้มครองที่บ้านดีกว่านะครับ ครับท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้บารมี สมเด็จพุทธชินราชนะครับผมจงปกปักรักษาคุ้มครอง ให้พี่ๆเพื่อนๆหรือว่าพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังช่องของศรัทธา channel 1977 ให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น ให้มีแต่ความโชคดีมีสุขร่ำรวยตลอดปีตลอดไปพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ